สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เราตามความเคลื่อนไหวของท่านทูตนริศโรจน์เฟื่องระบินจากกรณีที่เขียนบทความนางงามคอเอาแล้วสื่ออย่างไบรท์ทีวีนั้นได้เอาไปพาดหัวบิดเบือนจนเป็นที่มาซึ่งการออกแถลงการขอโทษแต่ว่าทางด้านท่านทูตนั้นยังคงยืนยันนะครับเดินหน้าดำเนินคดีจนถึงที่สุดรวมถึงบุคคลที่เข้าไปบูลลี่แล้วก็หมิ่นประมาททำให้เกิดความเสียหายต่อท่านทูตเนี่ยนะก็จะถูกแจ้งความดำเนินคดีเช่นเดียวกันล่าสุดเนี่ยนะครับท่านทูตนริศโรจน์เฟื่องระบิน ซึ่ง บอกว่าเวลานี้เนี่ยนะการดำเนินการทางคดีนั้นก็ยังคงจะดำเนินการต่อไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับมีผู้ใช้ Facebook ตอนนี้เนี่ยก็บอกว่า มากกว่าหนึ่งร้อยรายแล้วนะครับที่ เข้าข่ายในเรื่องของหมิ่นประมาทนะครับเพราะว่าแม้ว่าต้นทางของ สื่อออนไลน์อย่างไบรท์ทีวีที่ไปพาดหัวบิดเบือนนั้นได้ออกแถลงการขอโทษแต่ยังพบว่าตอนนี้มีผู้ที่อ่านแค่พาดหัวข่าวแล้วก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์โดยใช้คำพูดที่หยาบคายจนเกินบรรยายซึ่งแน่นอนครับในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านท่านทูตนริศโรจน์นั้นก็ดำเนินการในการที่จะไปแจ้งความเนี่ยนะครับกับทางด้าน ดี อี เอส แล้วก็ปอทเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านี้จนถึงที่สุดนะครับล่าสุดนั้นท่านทูตก็ได้เขียน เฟซบุ๊ก บอกว่าทำไมผมต้องเดินหน้าฟ้องและดำเนินคดีให้ถึงที่สุดผมขอตั้งข้อสังเกตและวิเคราะห์จากหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาด่าผมทั้งหมดลามปามไปยังสถาบันแบบจงใจนี่คือผลงานของสำนักข่าวที่ใช้ผมเป็นเหยื่อล่อ เขาผูกโยงในฐานะผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์หัวข้อนางงามที่คนกำลังอินโยงไปสถาบันเพื่อเร่งเร้าให้คนเกลียดสถาบันเพิ่มมากขึ้นทั้งหมดคือหมากกลที่เขาวางกันไว้และคิดว่าแค่แถลงการขอโทษอย่างเก่งก็ยกกระเช้ามาขอขมาผมแล้วก็จบ คือทางเด็กในกองบกข่าวนั้น ตื้นคิดตื้นเกินไป สำนักข่าวต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่ขยายวงไปเรื่อยๆโดยความเสียหายนั้นยังคงกระทบถึงผมอยู่จนถึงบัดนี้และต้องชดใช้เท่าที่ความเสียหายขยายตัวครับนี่เป็นสิ่งที่ท่านทูตนริศโรจน์นั้นได้เขียนข้อความเอาไว้ล่าสุดซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยท่านทูตก็บอกนะครับว่ามีคนพยายามที่จะ inbox ไปหาแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะฮะเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการอ่านแต่คอมเมนต์ของ ทางด้านอ่านแต่พาดหัวข่าวของทางด้านสื่อออนไลน์อย่างไบรท์ทีวีก็เลยทำให้เข้าใจผิดนะครับแต่ว่านี่แหละเบื้องต้นนั้นก็จะได้รับทราบโดยทั่วไปนะครับว่าสิ่งที่ท่านทูตเขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้ถ้าใครกลับไปอ่านนั้นต้องบอกว่าไม่เกี่ยวหรือไม่มีสิ่งใดเนี่ยนะครับไปพ้องต้องกันตามที่สื่อออนไลน์อย่างไบรท์ทีวีนั้นเนี่ยครับไป พาดหัวแต่อย่างใดนะฮะ ซึ่งจะอ้างบอกว่าเป็นการตีความผิดนั้นท่านทูตก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะ สิ่งที่ท่านเขียนกับสิ่งที่พาดไปนั้นมันคนละเรื่องคนละอย่างจากบทความที่ให้ความรู้กลายเป็นเป็นบทความที่เหมือนท่านนั้นเนี่ยนะครับไปใส่ความนะครับไปกล่าวหาคนที่ตกรอบจากการประกวดในครั้งนี้ซึ่งตัวท่านก็ไม่ได้เป็นกรรมการแต่อย่างใดมีหรือที่ท่านจะไปกล้าวิจารณ์ ผู้ประกวดแบบนั้นนะครับซึ่งถ้ากลับไปอ่านอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไม่มีบทความตอนไหนเลยที่ท่านไปกล่าวหานางงามว่า จงใจหรือว่าไม่จงรักภักดีต่อสถาบันหรือว่าตกรอบเพราะการที่ไปคอเอาเกี่ยวกับเรื่องสถาบันเลยนะฮะแต่นั่นคือสิ่งที่สื่อออนไลน์เอาไปพาดหัวในลักษณะแบบนั้นก็เอาละครับคราวนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมซึ่งท่านทูตจะไปแจ้งความพร้อมสชอวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ